สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ป้าก็ ทำช่องใหม่เพิ่มนะคะ เพราะว่ามีปัญหาติดเหลืองติดเหลืองกับพี่น้องวันนี้ก็เจอป้าส้มนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามช่องแรกด้วยนะคะส้มทอล์กโชว์นะคะ ตอนนี้คือป้าก็เปิดอีกช่องหนึ่งนะคะ เพราะว่าสำรองนะคะ พี่น้องก็คือช่องอะไรนะป้าส้มสหกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเยอะๆนะคะ จะได้มาไลฟ์สดนะคะ ช่องนี้นะคะ ให้เต็มรูปแบบนะคะ ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์กันนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ป้าด้วยนะคะ ถ้าคนไหนยังรักป้านะคะ พี่น้อง เพราะว่าป้าก็คือนะไม่มีประสบการณ์นะคะ เรื่องทำ YouTube นะคะพี่น้องคนอื่นเขาเปิดให้ป้าก็เลยลองดูว่า ลองทำดูซิว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็อยากให้ FC ที่รักป้าส้มซอหกนะคะ แรงจัดเต็มกระบอกเสียงนะคะ พี่น้องนะคะ ให้มีรายได้ขึ้นมากับเขามั่งสายเหลืองนะคะ แต่ช่องส้มทอล์กโชว์ก็ไม่ทิ้งนะคะ ก็ยังไงก็ติดตามนะช่องใหม่นี้นะคะ พี่น้องเพราะว่าป้าจะได้สลับกันไปนะคะ ถ้าเกิดมันมีปัญหาช่องนู้นนะคะโดนปิดไปอาจจะมีช่องนี้สำรองนะคะ เพราะว่าจะได้ รู้นะคะ พี่น้องเราก็เป็นช่องเดียวกันนะคะส้มทอล์กโชว์ยูทูบเบอร์แต่ช่องนี้จะใช้คำว่าป้าส้มสหกนะคะ นะคะ อาจจะเตรียมข้างล่างสายจวดก็ได้นะคะ พี่น้องเดี๋ยวป้าจะแชร์ไปใน Facebook อีกทีนึงตอนไลฟ์สดนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าด้วยนะคะ เพราะว่าการที่เกาะกระแสข่าวนะคะ พี่น้องเพราะว่าแรงจัดเต็มเราก็รู้อยู่แล้วว่ากฎของ YouTube เนี่ยมันก็ยากนะคะ เพราะว่าคนอื่นเขาก็ นะจะพูดจานะคะ บางที นะไม่รุนแรงไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าป้าแรงจัดเต็มตลอด 8 ปีนะครับอย่างน้อยก็นะก็มี น้องๆแนะนำนะคะ อย่างน้องอะไรสอดนะคะ อะไรนะสอดรู้สอดเห็นนะคะก็แนะนำลองเปิดช่องใหม่ดูซิอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าป้าก็ ไม่ค่อยมีเวลานะคะแต่ตอนนี้ก็เลยคิดว่าถ้าเรานะคะใส่ใจขึ้นมานิดนึงก็โอเค แต่ว่าป้ามีงานทำทุกวันนะคะเราสามารถที่จะเข้ามาทักทาย FC ได้ตลอดนะคะ เพราะว่ารักมากมายคิดถึงนะคะ ใคร หาตอกมาเราก็ตอกกลับบางทีก็เป็นการสงครามปากนะคะ พี่น้องเพราะว่าป้าก็ทำเพื่อสังคมนะคะ เป็นกระบอกเสียงนะคะ พี่น้องมันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดี มีทั้งด้านลบด้านบวกมันสารพัดนะคะ พี่น้องเพราะว่าโซเชียลมันเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าป้าถึง อยากให้ FC ทุกคนที่รักนะคะ FC ทั่วโลกนะคะเป็นกำลังแรงใจให้ป้าส้มนะคะสหกนะคะที่ ฉายานะ FC ให้มาตลอดนะคะ เรารักกัน save กันไว้นะคะ เพราะว่ามันก็พยายามจะยิงช่องป้าอยู่ตลอดนะคะบางทีอาจจะช่องนั้นหายอย่างน้อย ป้าก็มีช่องสำรองนะคะช่องนี้คือป้าส้มสหกนะคะ สายจวดนะคะ เพราะว่านะยังไงเดี๋ยวป้าก็จะแชร์ใน Facebook ให้ดูนะคะติดตามกันเยอะๆได้1,000 2,000แล้วก็นะคะขึ้นมาเป็นหมื่นเป็นแสนเข้ามาพี่น้องนะคะ ป้าก็จะได้ไลฟ์สดได้นะคะ อย่างน้อยก็คือนะชั่วโมงก็ต้องนะคะให้ขึ้น ตอนนี้ป้าก็จะคือจะอัดเป็นวิดีโอลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าถ้ามีคนขึ้นมาติดตามวันเดียวเนี่ย1,000กว่าก็สามารถไลฟ์สดช่องนี้ได้เลย เพราะว่าช่องนี้เป็นโทรศัพท์ซัมซุงดีค่ะ พี่น้องชัดเจนมากเลยนะคะ อันนี้ป้าซื้อใหม่นะคะ เพราะว่าก็เลยลองดูนะคะ อยากให้ FC ทุกคนให้เป็นกำลังใจป้าส้มนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะอย่าลืมนะคะ ติดตามป้าส้มด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ